กินอะไรดีนะ เชีย
ก็ใช่ไงมันม่วง
แต่เหมือนมันเอาไปลมควันอะไรสักอย่าง สวัสดีค่ะวาวาเองค่ะ วันนี้นะคะ วาจะพาไปตะลุยกินค่ะ3คาเฟ่เด็ดในจังหวัดภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า3คาเฟ่เด็ดในจังหวัดภูเก็ตนะคะ มีร้านไหนกันบ้างค่ะ
ไปจ้ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านโบตันแล้วค่ะทุกคนเราสั่งเป็นข้าวผัดรถไฟมาแล้วก็ผัดไทยแล้วข้าวแมวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะว่ามันจะเด็ดแค่ไหน
น้องวาชิมอะไรก่อนตอนนี้
หนูขอชิมเป็นข้าวผัดรถไฟก่อนได้ไหมคะ นี่น่ากินไหมอ่ะ
น่าใจเปิดในหมอย
น่ากินไหม คนข้างๆเราอิ่มไปแล้วค่ะ <laughs> เสียงเงียบแล้ว
อืมเนี่ยอะไร
เขาใช้เตาถ่านใช่ไหม เหมือนมันมีความหอมอ่ะ เดี๋ยวเราต้องแวะไปแอบดูแอบถ่าย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน มาชิมกันที่ชามที่สองนะคะ
โอ้โหรีบมาก
แม่นะ เขาบอกว่ามีเค้กเท่านั้นแหละ สองคนข้างๆเริ่มกินเค้กแล้วค่ะ ชามที่สองเป็นผัดไทยนะคะ
อืม
แนนพี่ฝากถ่ายให้ด้วยได้ไหม <laughs> เราคุยกันแบบว่า ดูผัดไทยนะคะ
โหควันขึ้นแบบ
พงพง <laughs> นะคะ ขอชิมนะคะ
อืม
ผัดไทยอร่อย
ค่ะ
ผัดไทยจะแบบ
รสชาติเป็นยังไงผัดไทย
เส้นเหนียว
อืม
จะออกเปรี้ยวๆหน่อยเพราะว่า
อืม
เหมือนว่าใส่น้ำมะขามเปียกเยอะอะ ผัดไทยอร่อย บอกว่าทำไมเขาบอกว่าทุกคนที่มาเขาจะสั่งผัดไทย
เดี๋ยวว่าจะกินแบบสามคำหมดจานนะคะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
อืม
อร่อยคนเดียว มาต่อที่ข้าวปลาแกะนะคะเนื่องจากเมื่อกี้สะดุดนิดนึง
สะดุดอะไรสะดุดรักเหรอ
สะดุดรักค่ะ โอ้พี่แอนบอกอยากกินข้าวปลาแกะที่สุดเลย
อ๋อ
ดูสิคะ ผัดไทยอร่อยไหมพี่คะ
เพิ่งตักเองถามเพื่อนแล้วว่าอร่อยไหม
เริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง
เป็นไงข้าวปลาแกะ
ข้าวปลาแกะอร่อย
อร่อยน้องว่าเทน้ำปลาขนาดนั้นอร่อยแน่นอนอยู่แล้ว
พี่พลอยลองชิม พี่พลอยลองชิมข้าวปลาแกะดูอร่อย อร่อยแม่นี้เขาคลุกมา
อืม เป็นไงในสามวันนี้รสชาติก็
เพราะเนี้ย
ถือว่า
ให้ผัดไทยอันดับหนึ่ง
จริงเหรอ
ข้าวปลาแกะอันดับสองแล้วก็สามเป็นข้าวผัดรถไฟ
อือหือ
ขอตัวไปกินก่อนเราจะไปเม้าท์มอยก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมของหวานกันนะคะเราสั่งเป็นเค้กส้มกันมาค่ะจะบอกว่าทุกคนกดดัน <laughs> กินข้าวยังไม่เสร็จทุกคนคือรอกินขนมหวานกันจ้ามาเร็วเร็วเร็วชิมก่อน
อือหือ
เค้กส้มน่ากินไหม
สีส้มแบบว่า
ขอป้อนคนข้างๆสักคำได้ไหม กำลังจะกินนะ เค้กส้ม <laughs> อร่อยไหม ไม่หวานมาก
อืมอืมพยักหน้าอืมอืม
เปรี้ยวๆอร่อยดีแล้วก็ชิมน้ำชากันจ้า
อร่อยดี อันนี้ชาแบบเวลามาต้องสั่งว่าชาอะไรนะ
เอาเชิญ เมื่อกี้สั่งน้ำชาร้อนเฉยๆชุดน้ำชาร้อน
ชุดน้ำชา อืม
พองปาก
วันนี้ว่าจะดูแบบว่า alert alert ชิวๆนะคะ
เรามาตอนนี้นะคะเราก็ทานเสร็จกันแล้วค่ะทุกคนร้านนี้นะคะมีชื่อว่าร้านโบสันค่ะร้านตั้งอยู่พูนผลซอย9นะทุกคนขับรถเข้าไปในซอยถูกไหมแล้วก็หาที่จอดรถร้านจะอยู่ขวามือ
<laughs> ใช่ ถูกต้อง
เดินมาเป็นตึกแถวสูงๆนะคะ
ถูกต้อง
ร้านเปิด 11 โมงจนถึง
สองทุ่ม
2 ทุ่มนะคะอย่าลืมมาลองชิมกันนะร้านนี้บอกเลยว่าราคาถูกค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันต่อนะ
ใช่แล้วไป
ร้าน
ร้านที่สองที่เราเลือกมานะคะชื่อร้านว่าแอทเทลิกค่ะมีคนแนะนำมาบอกว่าร้านเนี้ยกาแฟเด็ดนะคะแล้วก็บาริสต้าเด็ด <laughs> เสียงสั่นเสียงสั่นไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ฮัลโหล
ก็ถือว่ามีอะไรให้เล่นเยอะ
อันนี้คือรับบทหาแฟนแล้วหนึ่งนะคะ
รับแก้วไหนดีคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้กาแฟมาแล้วค่ะว่าสั่งเป็นมอคค่าเย็นค่ะ ส่วนพี่แอนสั่งเป็นกาแฟน้ำส้มนะคะ จะบอกว่าร้านนี้มีโซนด้านในให้นั่งด้วยนะ แต่พอดีว่าแสงมันไม่ดีเราก็เลยมานั่งด้านนอกกันนะคะ เพราะด้านนอกก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะมาถ่ายรูปคือสวยเลยทุกคน
อันนี้คือบรรยากาศด้านนอก
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกาแฟกันนะคะ เขาบอกว่ากาแฟเด็ด กาแฟเด็ดหรือบาริสต้าเด็ด เด็ด
ดูจากในคลิปได้นะคะว่าไหนเด็ด
ใช่ ระหว่างกาแฟกับคนชง อันไหนเด็ดกว่ากันคะ
<laughs>
<laughs> ยอกยอก กาแฟเด็ด
จริงเหรอ นี่จริงๆต้องอีกแก้วหนึ่งถึงจะรู้แก้วนี้
รสชาติที่หนูชอบไม่ชอบพี่แอนลองถอดแมสชิมนิดเดียวนิดเดียว
ไม่กินมอคค่า
ชิมนิดเดียวจะให้บอกว่าจะเหมือนร้านกู๊ดคาเฟ่ไหมคล้ายๆกัน แต่นี่จะแบบ
เออ
ใช่ไหมรสชาติที่หนูชอบเลยแล้วเนี่ย
ใช่
ขม ขมขมนิดนึง แล้วก็มีความหอมของกาแฟนะ เหมือนเขาใช้โกโก้แบบใช้อะไรเขาไม่รู้อ่ะชงไม่เป็นช่างเขาเถอะ
<laughs>
เขาชงยังไงก็ช่างเรามีหน้าที่กินกินอย่างเดียวโอเค
แต่รู้แค่ว่าร้านนี้
เด็ด <laughs> อะไรเด็ดหลายเด็ดแล้วนะ <laughs> รู้สึกหลายเด็ดแล้วนะ
เลิศ <laughs>
เพื่อนๆก็จะนั่งกันอยู่ด้านในนะ แสงไม่มีอ๋อพี่แอนห้ามอ๋อห้ามคนโอเค
อย่าคน เนี่ยถ้าไม่คนอาจจะรู้รสชาติ
ขอชิมด้านบน
อืม
confirm ค่ะว่าร้านนี้เด็ดจริงค่ะ <laughs> อย่าลืมนะร้านนี้ตั้งอยู่แถวพูนผลไหมใช่ไหม
รู้ผลเหมือนกันใช่
อยู่พูนผลเหมือนกัน พิมพ์ชื่อร้านเลย แอทเทลิก นะคะ จำไม่ได้ว่าเปิดกี่โมงเปิด
7 โมง
ถึง
17 นาฬิกา
17 นาฬิกาโอเคค่ะ
ใช่
ใครที่สนใจอยากกินกาแฟนะคะ แวะมาร้านนี้ได้เลยจ้า
เราจะต้องเดินเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปอีก แล้วก็เดินเข้าไปอีก
เข้าไป
เดินเข้าไปอีก อย่ากลัวนะคะ อย่ากลัว เวลามาร้านนี้นะคะ อย่ากลัว จริงๆก็เดินไม่ไกลนะคะ จาก หน้าปากซอย ก็ราวๆประมาณ20 เมตรได้มั้ง จะถึงแล้วรู้สึกว่ามันจะถึงแล้วหรือเปล่า ว้าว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  นี่ไง นี่ไง เย้
โอเคค่ะ ร้านที่3ที่เรามากันนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านชานค่ะ ชานที่แปลว่าภูเขาภาษาจีนถูกไหมคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
ใช่
ว่าด้านในมีอะไรให้เรากินบ้างค่ะ เปิดยังไงอะ โป๊แตก
อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะคะ
มาถึงร้านที่3ของเรานะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่า
ฉาก
ชานชาลูกอ่านยาก ใครจะเรียกอะไรก็ช่างนะคะ แต่ว่าชื่อชานประมาณนั้นถูกไหม
ใช
ถูกไหม่โอเคร้านนี้นะคะ เราสั่งเป็นโกโก้เย็นมา
โอ้โหดูน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินเนาะโกโก้เย็น แล้วก็ ของคะแนนสั่งเป็นกาแฟน้ำส้ม
กาแฟส้ม
แล้วก็ขนมอะไรก็ไม่รู้ที่ทุกคน3คนบอกว่าอร่อยทั้ง3คนนะคะ
มัน มันม่วง มันม่วง
มันคืออะไรมันม่วงเหรอ ขนมมันม่วงธรรมดา
ใช่ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแต่เราเรียกมันม่วง
บอกว่าไม่เคยกินครั้งแรกเหมือนกัน โอเค ขอลองชิมก่อนเนาะ เอาชิ้นไหนดี เอาชิ้นที่มีทองด้วยก็แล้วกัน เพราะเราเป็น <laughs>
คนมีค่า
ค่าใช้จ่าย
<laughs>
และ น้องชิม มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นยังไงคะไหนไหนไหนขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
มันคือมันม่วงอะ
ก็ใช่ไงมันม่วง
แต่เหมือนมันเอาไปลมควันอะไรสักอย่างอะ มันไม่ใช่สิ่ง มันแปลก แปลก แปลก มีกลิ่นหอม ที่แบบพอเคี้ยวไปอะ มันคือมันม่วงนี่แหละ มัน แล้วก็มีกลิ่นหอม หอม คือหอมตีขึ้นจมูก ไม่รู้หอมอะไรอะ หอมเขาก็ไปอบอะ ควันอะไรมาสักอย่างไหม น่าจะอ่ะ
ยัดเลย
อร่อย อยากเลย
<laughs>
อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาป้อนคะแนนนะคะ ให้คะแนนชิมสักหน่อย งำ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  เป็นไง
อร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านชานถูกไหมพี่แอน่
ใช
ชานที่เป็นภาษาจีนนะคะ ซึ่งแปลว่าภูเขาค่ะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบูเลเฟนใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวน้องวาก็ใส่
เดี๋ยวใส่ชื่อร้านไว้แล้วทุกคนก็เข้าไปดูในเพจเขานะคะ
ชื่อเพจเออ
ร้านเปิด 10 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ วันนี้นะคะวาขอจบคลิปตะลุยกิน 3 ร้านเด็ดไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปพวกเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ ไว้เราจะพาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนไปเซาะแซะที่ไหนในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดร้านเด็ดในจังหวัดภูเก็ตค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย